นี่ก็อ้วนนี่ผู้นี่นี่ก็เหมาะนี่
เออ
นี่ก็เหมาะ
อันยังมีคนจองได้
เออยาวไม่ใครจองนี่นะ
จองนั่นก็ได้นะเออนะ
<laughs>
ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายครับวันนี้เราจะพามาชมสวนทุเรียนหลังบ้านของลุงเสน่ห์นะครับที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม
เม็ดบ่มีใหญ่สักเม็ด
รีบเลยนะ
เนี่ย
ขู่ค่อยเว้ยแบดแต่แป๊บ เม็ดนะ
นี่ลุงก็มีการตัดแต่งกิ่งเหมือนกันเนาะ
เออแต่แต่งอะ
อันไหนมันที
แต่ง บ่แต่งบ่ได้เราแดดส่องบ่ถึงกับโลกนี่
ต้นพุ่นแต่เขาตัดยอดบ่ตอนแรกบ่
ตัดยอด
นี่มันมีกิ่งขึ้นไปแทนนะ
ตัดยอดคันนี้ไอ้นี่ไอ้ดวงกะ
ดูบเลียบเลียบเลียอยู่จูนี่มันยังอันนี้นี่หันเนาะ
เอาเจน
เออนั่น
เออ
นั่นกระด้วง
เออ
นี่สรุปแล้วอายุกี่ปีมันออกนี่ลุง
5 ปี
5 ปีพอดี
พอดีเลย5 ปีได้5 ปีพอดีเพราะว่าต้นถ้าต้นสมบูรณ์มันจะไว้กว่านี้นะ
แต่ปีที่แล้วมันออกดอกอ่ะ
ปีแล้วออกดอก
ออกดอกแต่บ่ได้
บ่ได้
แต่ปฏิอ๋อ
นี่นี่ออกตรงนี้นี่ นี่ออก กิ่งนี้ออกแต่ออกบ่ออกบ่หลาย13
นี่ปีที่ 5 พอดี
15 16 17 18 19 20 21เอา25ประมาณ25 26นะเดี๋ยวก็
29 29 30นะ 29อะ
ฮะ
4 5 6 7 8 29 หน่วย30
อ่ะ
30
30เท่นะ
นั่น
30พอดีเลยจ้ะ
30 หน่วยพอดีทุเรียน5 ปี
5 ปี
อายุธรรมชาตินี่แหละมั้งเอาไปไว้3 ปี4 ปียังไม่ได้
ธรรมดามันก็ อยู่ประมาณนี้ละ ดีขึ้นมาติดหน่วยก็5 ปี
บางคนก็ว่า3 ปีติดมาติดแต่มันกลัวมันตาย
ติดสาย ติด
ต้นมันต้องใหญ่
อย่าฮือติดหลายเอาไว้สักหน่วยสองหน่วยพอ
ต้นถือว่าใหญ่
ถ้าหน้าปีหน้าอย่าเอาไว้หน่วยละต้นนะ
คุณนะคุณเอาไว้ได้แล้ว
พูดนะ
เออไหลขอกล้วยนะแต่ต้นนี่ไอ้นี่นี่เป็นโรคไฟท็อป มันเป็นด้วง ไฟท็อป
มันเป็นแผลเป็นอย่างเงี้ย
เวลาเขากดไปจะเป็นน้ำเยิ้มออกมาเลยนี่
เออ
นี่นะ
เปียกมันนะ
เป็นน้ำเยิ้มออกมาเลย
ตอนแรกนะ
เออนี่เอายานี่มาใส่มาตาเขาหาย ยามาตาหาย หน่วยเดียวเพราะมันมีอยู่หน่วยหล่นเมื่อยานักทนน้ำหนักบ่ไหว
อันที่ปลูกพร้อมกันกับต้นนั่นนะ คือปลูกก่อน
อันนี้
ค่ายปลูกก่อนในต้นนี้
ต้นนี่ปลูกก่อนนี่
บ่ก่อนปีหนึ่งอ่ะ
ต้นนี่นี่อย่าให้ซื้อมาซื้อว่า450นี่ ต้นนี้อะเดี๋ยวปลูกต้นหนึ่งอะซื้อจากลำแลมา
คุณตายเนาะ
ปีนี้ติดหน่วยเดียวปีหน้าก็ติดหลายแล้วเนี่ย
เออปีหน้าหลายแล้วปีนี้
ต้นมันใหญ่สมบูรณ์ละ
กิ่งมันบ่ค่อยไอ้นี่เนาะ กิ่งบ่ค่อยสมบูรณ์ตรงนี้มันเป็นโรคอะไรเนี่ย นี่
ใบติดเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอย่าง
ฝนตกเยอะ
อ๋อ
แดดบ่มี
โรคใบติด
ลงไปติดนี่ นี่เชื้อรามาพ่นนะเอาเชื้อรามาพ่นนี่เบาไปหลายนี่บ้านล้ำเริ่มจะแตกยอดแล้ว
ตัวนั้นกันบ่งาม
นี่ยาวไว้หน่อยนี่
นี่ก็หมอนได้
เออหมอนหมดแล้วเนาะเอาบ้านลุงใบมานะ
นี่เนาะข้างหน้านี่
นี่ก็ <laughs> เอามาปลูกพร้อมกัน
อ๋อ
แล้วก็
แต่มันเริ่มติดแล้วนี่บ่
เออที่เริ่มไอ้นี่ละ
มันตั้งตัวได้แล้วนะ
ทุเรียนนี่มันต้องดู3 ปีมันนะ2 ปีมันนะ
แม่น
นี่ มันจะไปดี
บางอย่างเหมือนกันต้นไม้ที่ผมปลูกไว้อะย้ออยู่นะ2 ปี 3ปี
แถวนี้เอออยู่รู้สึกว่าอย่าดีหน่อยหนึ่งเพราะว่าไอ้บอกไอ้นี่มันมาไอ้อย่างก็ปลานิลทองนะ
เออเออ
ทองมันเอาปุ๋ยมาทดลองแถวนี้นี่
อืม
แถวเดียวนี่ละแต่มันก็ดีละ
ปลูกคู่นี่ก็ถ้าจะดีนี่บ่
ปลานิลทอง
นี่คือปลูกคู่เวลาเขาปลูกคู่อีกอะกิ่งข้างในมัน
คู่เลยดี
มันก็บ่มี
ว่ากันก็ต้องคู่ละ
มันดูแลง่ายวะดูแลทีเดียวเป็นสองต้นนะ
เออใส่ปุ๋ยทีเดียวก็เป็นสองต้นนะ
มันได้กินทั้งสองต้นเลย
เป็นหน่วยก็หลายกว่าถึงมันก็หลายกว่าอยู่ดีละ
เอาลงทุนซื้อต้นมาปลูกที่ดีกว่า
ดูนะ ก็ต้นเดียว มันก็ไปของมันจ้ะนะ
เออแต่มันมีหมู่นี่บางทีมันอันนี้กันบ่
ความใหญ่กับบตาตั้งกันนี่ก็ความใหญ่อย่าไปว่ามันแย่งอาหารกันไม่ได้ว่ามันอยู่ต้นเดียวกันยังว่าพอๆกัน
สองต้นงามกว่ามา
มันคือน้ำมาได้เขาต้องคือน้ำฝนตกต้องคือน้ำตกน้ำบ่ตกอันนี้
แต่ฝนเว้นน้อยก็ต้องฮือแล้วบ่
เออตกหน่อยเดียว
เนี่ยพื้นเมืองว่ะ
นี่พื้นเมืองนี่พื้นเมืองนี่อยู่ประมาณ8 ถึง 10 ปีนะ
พื้นเมืองนี่ใครลุงปลูกก่อนบ่นี่บ่ปลูกก่อนกัน
ก่อนเนาะ
ปลูกแต่ก่อนที่
มันซ่อนอยู่ที่นี่ต้องเอาไว้นี่ก็เอากิ่งนี่ออกอย่างก็ได้ มันจะมีกิ่งไอ้กิ่งปลอมนะกิ่งปลอมนี่อย่าบุมีหน่วย หากมันเกิดนะอะไรหากเกิดนี่ยาไอ้เป็นไม่รู้ว่าเป็นหน่วยทุเรียนถ้าหากเกิดนี่เป็นหน่วยน้ำไหลออกมาเจ้า
อันนี้กี่ปีที่ซื้อมาปลูกของผมนั่นบ่
เออเต้ากันนั่นน่ะ
ผม
แล้วหรอ
ของผมเรียบร้อยไปหมดแล้ว
หืม
ก็ไปย้ายมันหน่อต้นหนึ่งนี่กำลังงามมันไปย้ายมัน
นั่นแหละก็ซื้อมาหลายต้นไปเจ๊
ผมซื้อมาแล้วปลูกอยู่สองต้น แต่ว่าเอาฮื้อเขาไป ผมปลูกอยู่สองต้นเอง
พูดของหัวพูดไม่
4 ปีบ่เนี่ยถึงนะถึงเนาะ
ได้ละบ่
น่า
จะได้แล้วบ่
ผมซื้อมาปลูก
เสื้อสีนะฮะซื้อมาพร้อมกันนะลงมา60 ต้นหน่อยยัง
ปีหน้าน่าจะออกดอกบ่
ยังกลับขึ้นไปเอาอีกใหม่30กูนะเอา60แล้ว
เนี่ยนะแก้วแดงมันออกหน่วยเด็กก่อน
บ่จักไปตายยังเขามัน
มันจอบอยู่โล่งๆก็ผมว่าบ่
มันหันมันก็อยู่ มันก็บอกเพาะ
แล้วอันนี้เหรออันกิมจูนี่ออกเหรอ
ออกแล้วเอาเนาะ ดู นี่มั้ง ใกล้ก็ไม่กับบดี
แม่น
คุณเอาปืนเก้ามาขามันนะบ่มีหน่วยเลย
แม่นมะแก้วนี่มันจอบอยู่ลง
ต้องเด่นๆก่อน
เขียวดีถือว่าสมบูรณ์นะเนี่ย ทั้งหมดกี่ต้นในลง ในนับก่อน
ร้อยแล้ววะ เป็นร้อยแล้ว
ถึงอยู่บ่
ดูขอบคมขอบซักนี่เลย
เนี่ยเด็ดเดี๋ยวมันน่าจะปลูกคู่ปลูกคู่อย่างนี้เนี่ย
มีโอกาสปลูกคู่ได้เลยไม่ต้อง
อืม
ต้องเอาไว้เดี๋ยวเสียเวลาคุณ นี่ก็หลงลับแลไอ้หลินลับแลนี่
ต้นไหน
นี่ หลินลับแล นี่ปลูกที่หลังฮะล่ะมันเด่นๆไอ้มันใหญ่ๆไว้ปุ๊ คือต้นกลาง
ลงกี่ต้น
ลงต้นเดียว
ต้นเดียว มูสคิงข้างกับต้นเดียวอ่ะ
มุนจะคิงแถวแล้ว
ตั้งนอกมันนะ
สี่ต้นเออ
กำลังงามเลย แต่มูซังคิงเหมาะแล้วมันอยู่ยากนะเขาบอกว่ามันเป็นไม้ป่ามันจะเหมาะกับอยู่ที่มีต้นไม้ต้นอย่างได้
เกือบหันคลิปมันนั่นนี่ว่าทางใต้เขาบอกไปปลูกมันนิยมกันมันนานมีหน่วย
แต่หมอนทองนี่ จบโล่ง
เออหมอนทองนี่มีหน่วยไว้ไอ้มูซังคิงนานมีหน่วยแล้วก็มีไอ้โอซี นี่เป็นหน่วยไว้
ๆอะโวคาโดก็มี
เออโวคาโด
นี่หน่วย โมเมียนกันปุ่นเหรออันนี้หน่วยกลมปะ
กลมหน่วยกลม คนละพันกัน
โอ้ดกนะเนี่ย
นี่
อันนี้เป็นปีที่สองแล้วแต่ว่าปลูกหลายปีนะผมเป็น10 ปีแล้ว
พร้อมกัน
พร้อมต้นท่านนะ
เออ
อันนี้หน่วยกลมจะเป็น
กลม
โอ้โห หน่วยใหญ่อยู่แล้วเนี่ยเหมาะเลย
ลูกกลมกลม ก็ก่อนโอ้โหมันดกขนาดตรงนี้นะ
ปีแล้วนะ
ดูเนี่ยนี่
อ๋อ
นี่มันโดนนี่
ตอนที่มันออกน้อยๆนะ อ๋อนี่มันหล่น
หล่นนี่ มันหงำยังไงเนี่ยมันลาเสียลามันลงหน่อยมัน
หล่นเยอะเลย แต่ก็ยังเหลือหลายปะ
เออก็เหลือหลาย
ประมาณนี้กำลังดีเนี่ยหน่วยใหญ่
เออ
แต่ต้นนี้อีกทรงหนึ่งอันนี้ทรงหยดน้ำ
ทรงน้ำหยด
หยดน้ำนี่ก็สวย
ทรงน้ำหยด
นี่
ทรงน้ำหยด
น้ำหยดหยดน้ำ
แหลกออกแรงมันนี่
สวยมากอะโวคาโดนี่ลูกใหญ่เนาะปีนี้ปะ สงสัยปีห้ามันดกหายมันน้อยๆเนาะแต่ปีนี้หน่วยใหญ่แล้วนี่
ปีเลี้ยวก็หน่วยใหญ่นะ
โอ้นี่ก็ยังเหลือหลายเลยว่ะผมมองมานึกว่าหมดไปเยอะเนี่ยเยอะอยู่ โอ้ใหญ่เนี่ย กำลังสวยเลยอีกหน่อยก็ใกล้แก่แล้วอีกสักเดือนหนึ่งปะ อีกสักเดือนหนึ่งก็ได้กินแล้วนะครับ นี่จองเลยนะ จองไว้ให้ผมเด้อ สักโล 2 โล
นี่ปลูกไว้ให้ปลูก นี่เอาไปปลูกให้พุ่นเลยล่ะ
เอาทั้งสองอย่างนี่แหละ เอาไว้ให้ผมเด้อ อย่างละโล 2 โลก็ได้
พันเลยว่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ ลุงแหล่ก็ขอขอบคุณคุณลุงเสน่ห์เป็นอย่างมากนะครับ ที่หื้อเฮามารับชมสวนนะครับ มีผลหมากรากไม้อย่างหลายเลยนะครับ แล้วก็ได้มานำแอปไปหน่วยหนึ่งครับ ก็ขอขอบคุณจะนักนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่รับชมรายการนะครับ ขอบคุณครับ